สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึกเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ของเมื่อวานเนาะแอดให้เด่นที่หนึ่ง ห้า แปด นะคะพี่ๆจ๋า ตัวที่ให้รูดหลุดไปนะของเมื่อวานแต่ว่าตัวเด่นหนึ่งเด่นห้ามานะคะ เด่นห้ามารอบเฉพาะกิจบนล่างนะคะ เด่นห้ามาในรอบพิเศษ เด่นห้ามาปกติบนล่างนะคะอ่ะตัวที่แอดให้รูดหลุดไปเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ของเมื่อวานมาเฉพาะเด่นหนึ่งกับเด่นห้านะคะ ตามต่อกันของวันที่สิบเอ็ดนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอ่ะสำหรับท่านที่ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อ่ะตามกันต่อของวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดตัวเด่นที่แอดให้ แอดให้เด่นที่สอง ห้า หก นะคะ อ่าสายวิ่งสายรูดเนาะ สายวิ่งสายรูดแอดให้รูดไปที่สองนะคะพี่พี่จ๋าลุ้นสี่น้อยเหมือนเดิมนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี อ่ะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้านะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลงสองสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมที่เป็นตารางนะคะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะพี่ๆจ๋า ตัวที่แอดเน้นในรูทที่สองนะคะแอดเน้นไปที่สองหนึ่งนะคะ สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้าแล้วก็ เดี๋ยวนะ สองสี่สองห้า สองเจ็ดนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ